สวัสดีครับอาจารย์ไก่
สวัสดีครับคุณวี
ไม่ได้เจอกันนานเลย หน้าตายังสดใสเหมือนเดิมนะอาจารย์
ขอบคุณครับเช่นกันครับพี่วีก็ ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรตั้งแต่สมัย10
<laughs> ครับครับ
กว่าปีที่แล้วเนาะเราร่วมงานกัน
ครับ <laughs> งานชุกไหมฮะช่วงนี้
ก็มีมาเรื่อยๆนะครับพี่วีก็คือ ช่างเริ่มเพิ่มมากขึ้นแต่คุณภาพเราก็ต้องคับแก้วเหมือนกัน
ครับ ครับก่อนอื่นจะคุยให้กับลูกศิษย์ทุกคนนะครับและช่างผมที่ชมรายการของเราอยู่เนี่ยนะครับว่าอาจารย์ไก่นะฮะเป็นอาจารย์ที่สอนทำผมอยู่ที่แกรมเมอร์ของเราตั้งแต่รุ่นบุกเบิกนะฮะตั้งแต่สมัยโรงเรียนเราเปิดใหม่ๆนะฮะจนถึงปัจจุบันนี้ก็นานมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
เป็นผู้ซึ่งถือได้ว่าเป็นอาจารย์รุ่นก่อตั้งของแกรมเมอร์เลยท่านหนึ่งทีเดียวนะฮะ ขณะนี้อาจารย์ไก่ทำงาน อยู่ในกองถ่ายนะฮะแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเซ็ตผมนะฮะแล้วก็แต่งหน้าอยู่ใน อีเวนต์ต่างๆที่ดังๆในเมืองไทยดาราทุกคนนี้ได้ ให้อาจารย์ไก่จับหัวกันหมดแล้วนะครับก็อยากจะรู้ว่าในแวดวงของ ดาราหรือการ ละครการ อีเวนต์ต่างๆเนี่ย ขณะนี้เป็นไงบ้างครับ
จริงๆแล้วตอนนี้ก็กลับมาในสภาพเดิมนะครับ
ครับ
แต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการใช้บุคลากรน้อยลงแค่นั้นเองก็คือเหมือนลดต้นทุน
อ๋อเหรอฮะ ครับ
ปกติอาจจะใช้สองคู่สามคู่ตอนนี้ก็เหลือแค่คู่เดียว
อืม ครับ
นะครับประมาณนั้น
อืม
มันก็เป็นในเรื่องของเศรษฐกิจตั้งแต่โควิดด้วย
ครับ
นะครับ
ลูกศิษย์ของเราหรือว่าช่างที่ทำงานอีเวนต์ต่างๆก็คงจะมีจำนวนมากที่ฟังอยู่นะฮะฟังอาจารย์ไก่อยู่นะครับนี่อาจารย์ไก่พอรู้ว่าขณะนี้ประสบการณ์ของเราก็คือ ทุกคนต้องการลดต้นทุนก็หรือลดจำนวนบุคคลที่จะทำงานเนี่ยเราก็ต้องทำงานหนักขึ้นเนี่ย
ใช่ใช่
เรา ยังไงฮะเราแก้ไขยังไงครับ
ก็แก้ไขอะไรไม่ได้ครับคุณวีก็คืองานจริงๆแล้วมันก็เป็นในส่วนของเราอยู่แล้ว
อืม ครับ
ซึ่งสมัยก่อนที่ใช้สองคู่สามคู่มันก็เบาภาระไปนิดหน่อย
อื ม
นะครับซึ่งการทำงานตรงนี้เราก็ active อยู่แล้วนะครับ
อืม
ถามว่ากระทบเกี่ยวกับงานไหมก็ไม่นะแต่จะกระทบว่าปกติเรียกใช้สองคู่อีกคู่หนึ่งหายไป
อืม ครับ ครับ
คือคู่ที่หายไปก็ไม่มีงาน
แล้วคู่ที่ไม่มีงานแต่เราก็ต้องทำงานหนักขึ้น
อ่า ใช่แต่เรื่องทำงานหนักขึ้นมันเป็นผลที่เราทำอยู่แล้ว
<laughs> ครับ
คือ ในความคิดของช่างอ่ะยังไงก็ต้องให้ดีที่สุดถ้าไปทำเล่นๆคงไม่ไปนะครับผมเชื่ออย่างนั้น
อืม อืม นั่นก็แสดงว่าอาจารย์ไก่ก็ถึงแม้จะไม่ได้ทำงานในร้านเสริมสวยแต่ไปทำงานในอีเวนต์ต่างๆเนี่ยซึ่ง ก็ได้รับผลกระทบไม่แตกต่างกันใช่ไหม
ไม่แตกต่างครับไม่แตกต่างเพราะว่าช่วงนั้นทุกกองหยุดหมดเลยช่วงโควิด
อืมอืม โอ้โห
นะครับคือหยุดไม่ให้มีการถ่ายทำเราจะเห็นได้ว่าทำไมเอาละครมา rerun เพราะไม่มีอะไร on air
อ๋อครับครับ
พี่วี รายการต่างๆก็ rerun หมดก็คือเอาของเก่าๆใช่
ใช่ใช่ช่วงโควิดที่ผมติดละครเลย
ใช่
<laughs> ละครเก่าๆอะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs> เออเออ
ของพี่วีเห็นแล้วเห็นแล้วครับ
ครับครับ
แต่ว่าตอนนี้พี่วีผมก็ยังรับลูกค้า
ทีนี้อ่า
ที่เป็นกลุ่มที่เป็น VIP ที่ปักซอยตามบ้านด้วยนะครับแล้วก็ตามร้านที่เราไป
ครับ อ๋อครับ
co กับเขาได้อย่างเมื่อก่อนที่ผมมาช่วยที่
อืม ครับครับ
เกรมเมอร์อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเป็นเคส by เคส
ครับครับครับ นั่นก็เป็น นั่นก็เป็นวิธีหนึ่งที่อาจารย์ไก่ใช้เวลาทุกวินาทีในการ ประกอบอาชีพ
ใช
นะก็ถ้าช่วงไหนไม่มีงานกองเราก็มาอยู่ประจำซาลอนที่ที่มี
่ ใช่ครับก็คือที่
อ่า
เรามี contact ด้วยกันนะครับผมเชื่อว่าวิชาชีพตรงนี้คืออยากให้นักเรียนอ่ะ
ครับ
พัฒนาเรื่องฝีมือนะครับแล้วก็ดูแลในเรื่องของความสะอาดแม้กระทั่งตัวเราแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือ
อืม ครับ
ผมเชื่อว่าระดับลูกค้าเขาชื่นชอบในส่วนของความสะอาดอยู่แล้วแล้วโดยเฉพาะช่างทำผมยิ่งสมัยก่อนนะคุณวี
อืม ครับ
Barber Pole อ่ะก็คือเป็นร้านทำศัลยกรรมในเรื่องของฟัน
อืมอืม
แล้วก็ของพวกผ่าตัดอะไรเล็กๆน้อยๆเนาะสมัยก่อนก็เป็นอย่างนั้น
ครับครับครับ ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นโรงรองจากโรงพยาบาลในเรื่องของความสะอาด
ครับ
ในเรื่องถุงมือนะครับแมสปิดปากถูกไหมครับสมัยก่อนผมก็ปิดอยู่แล้วแต่ว่าสมัยก่อนเนี้ยมันมีแต่สีขาว
อืม อื มครับครับ อืม ครับ
ซึ่งมันเหมือนคุณหมอถูกไหมครับซึ่งปัจจุบันนี้แมสพวกนี้มันก็มีหลากหลายรูปแบบในเรื่องของ
อ๋อ ครับ ครับ
แฟชั่นเข้ามามันก็
อืม
ผมก็ยังใช้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเรื่องความสะอาดนี่สำคัญที่สุด
ครับ ฟังนะฮะอาจารย์ไก่นี่เน้นถึงเรื่องของความสะอาดเป็นสำคัญในโดยในยุคโควิดเนี่ยนะเพราะว่าลูกค้าทุกคนจะกลัว
อันดับแรกอันดับแรกใช่ครับ ใช่
มากๆเลยการทำงานของอาจารย์ไก่นี่มีอิสระมากเลยเพราะว่าไม่จำกัดตัวเองไว้ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะฮะเดี๋ยววันนี้ไปออกกองวันนี้ไปออกกองนี่วันนั้นไปอยู่ซาลอนเนี่ยนะ เด็กๆเนี่ยหรือลูกศิษย์เราเนี่ยนะฮะเขาอยากจะเป็นอย่างอาจารย์ไก่บ้างมีวิธียังไงครับ
โอ้ง่ายมากหนึ่งนะครับ
ครับ
ถ้าเราได้ปฏิบัติกับลูกค้าคนใดคนหนึ่งแล้วเราอย่าเลือกที่รักมักที่ชัง
ครับ อืม
เราให้เสมอภาคกันหมดไม่ว่าคุณจะเป็นดาราชั้นนำหรือเป็นตัวประกอบหรือเป็นใครก็ได้
ครับ อืม อ๋อเหรอฮะครับ
ทำให้ดีที่สุดจะจ่ายเงินมากน้อยแค่ไหนเราไม่ได้คิดจำนวนเงิน
เอ่อ ครับ
เราคิดแต่ว่าชิ้นงานชิ้นนี้คือเป็นชิ้นงานของเราเราจะต้องสร้างสรรค์ให้ดีที่สุดให้เหมาะกับลูกค้าคนนั้นให้มากที่สุด
อื
ถึงเขาจะจ่ายเงินหรือไม่จ่ายเงินหรือเงินมากเงินน้อยหรือเป็นจิตอาสาทุกวันนี้เชื่อไหมครับพี่วีผมยังไปร่วมตัดผมกับ
ม ครับ
สมาคมที่
อ๋อที่ หารผ่านศึกหรือเปล่า
ใช่ทหารปั่นศึกมงกุฎหรือบางทีมีสมาคมมาโทรมาบอกว่าอาจารย์เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปออกหน่วยตรงนั้นตรงนี้อาจารย์จะร่วมไหมถ้าว่างไปนะ
อ่า ครับ อืม
ผมก็ไป
อืม
ซึ่งทุกคนก็ได้การทำงานเหมือนกับเป็นลูกค้าที่จ่ายเงินอยู่แล้วนั่นคือด้วยการทำงานของเราอย่างมืออาชีพ
อืม
อย่างที่บอกว่า
อืม
ลูกศิษย์ทุกท่านอย่าเลือกที่รักมักที่ชังแล้วก็อย่ามองภาพภายนอกว่าคนนี้ดูเหมือนจนจังเลย
ครับ อืมอืมอืม
คนนี้รวยจังเลยเอาใจแต่คนรวยถ้าคนนี้ไม่เคยให้ทิปช่างมันเถอะทำได้แค่นี้ก็ทำไป
ครับ อื ม
ไม่ได้เราอย่ามองอย่างนั้นนั่นหมายถึงว่าเราไม่ใช่ดูถูกเขานะครับกำลังดูถูกฝีมือตัวเราเอง
ผมจับประเด็นได้แล้ววันนี้ดีมากเลยนะอาจารย์ไก่ ผมจับประเด็นได้เลยว่าอาจารย์ไก่กำลังจะเน้นในเรื่องของการที่เราจะมอบหัวใจของเราเนี่ยนะให้กับลูกค้าทุกราย อย่างเสมอภาคไม่มีการเลือกที่รักมักที่ชัง
ใช
ไม่เห็นแก่เงินอย่างเดียวนะฮะทำด้วยจิตใจของความเป็นศิลปินเป็นนักเป็นศิลปะจริงๆเลยนะครับและเน้นถึงเรื่องของความสะอาดนะฮะในยุคของโควิดโอ้โหดีมากเลยวันนี้นะครับประเด็นสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ
่
อยากให้อาจารย์ไก่อวยพรให้กับ ช่างผมทุกคน และช่างแต่งหน้าทุกคนแล้วก็ลูกศิษย์ของเราด้วยครับ
ครับก็คือ ด้วยอาชีพทำผมนะครับสูงสุดแล้วของสายอาชีพทุกสายอาชีพผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าเราได้ตัดเส้นผมบนศีรษะลูกค้านะครับนี่คือสูงสุดแล้วถามว่าทำไมผมถึงมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าผมรักที่จะออกแบบดีไซน์นะครับให้ลูกค้าเพราะฉะนั้นอาชีพนี้ไม่ว่าจะโรคโควิดหรือโรคอะไรใดๆก็ตามนะครับเรายังคงประกอบอาชีพได้เสมอถ้าเรารักความสะอาดแล้วก็ให้ความเชื่อมั่นของ
ครับ อืม ครับ ครับ
ลูกค้าว่าเราทำงานละเอียด
ครับ
แล้วก็ไม่เลือกที่รักมักที่ชังนะครับความสะอาดมาอันดับหนึ่งแล้วก็งานจะต้องพัฒนาฝีมือเรื่อยๆแล้วก็มีการคิดออกแบบดีไซน์ตลอดเวลาแม้กระทั่งเราทำงานลูกค้าประจำเนี่ยปกติเขาชอบใดอย่างนี้อย่างนี้พอณวันหนึ่งเขาเริ่มเบื่อเราก็ต้องสามารถเปลี่ยน
ครับ
บุคลิกหรือเปลี่ยนทรงผมให้เขาได้ด้วย
ครับ
นะครับ
ขอบคุณอาจารย์ไก่มากเลยทีเดียวนะครับหวังว่านักเรียนทุกคนนะและช่างผมทุกคนที่ฟังรายการนี้นะครับจะได้เห็นว่า ประเด็นในวันนี้นะครับ เรามีเคล็ดลับอะไรที่เอาไปใช้ได้เป็นประโยชน์มากสำหรับในยุคเศรษฐกิจเป็นพิษโควิด -19 นี้อย่างจริงจังเลยนะครับ สนใจที่จะดูการสัมภาษณ์อาจารย์ท่านถัดๆไปของ Glamour นะครับ ติดตามรายการของเราได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยฮะขอบคุณอาจารย์ไก่มากๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ